What the fuck?
ไปแล้วสมองมัน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมเปกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับรายการที่มีชื่อว่า Warp ทั้ง Big เกมฟรีเกมดีเกมดังกันเช่นเคยนะ วันนี้ก็อยู่กับรถถังที่มีชื่อว่า Maus M A U S Maus Maus นั่นแหละ โอเค รถถัง Maus เป็นรถถังหนักสัญชาติเยอรมันนะ ซึ่งเป็นรถถังหนักที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกอยู่พอตัว ในกรอบของมันที่โคตรจะเอ่อนรกโลกันแล้วก็วินาศสันตโลทำให้ฝั่งนู้นเวลาจะเจอเมาส์ทีเนี่ยเขาต้องยัดลูกทองกันเป็นธรรมดานะ คันนี้หน้าที่ของมันก็ไม่มีอะไรมากแค่แทงให้เพื่อนนะ คันนี้ทุกคนอย่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นตัวรับตีน ถ้าทุกคนเล่นละคันนี้นะ ต้องคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นหัวหอกในการบุกนะ ก็คือสมมุติว่าเราเล่นแนว เอช ที ตามปกติอย่างเงี้ย ฝั่งนู้นมีรถถังอยู่ประมาณสี่คัน เรามีอยู่ห้าคัน ถ้าสมมุติเราเอากิวสิบห้าบุก เป็นหัวหอกในการบุกอ่ะ มันก็ไม่ได้แล้วป่ะ ถ้าสมมุติเรารถบางๆใช่ไหมห้าสิบ บี อย่างเงี้ย เป็นหัวหอกในการบุกก็ไม่ได้ป่ะ เราต้องเป็นเมาส์ ถ้าถ้าเรามีเมาส์เราใช้เมาส์ในการเป็นหัวหอกในการบุก แล้วตามด้วยรถถังที่เกราะค่อนข้างจะบางลงมาเรื่อยๆ นั่นแหละ นี่คือการบุกที่ถูกวิธีนะ คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกราะหนาสัสๆเลยก็ น่ากลัวอยู่เวลาเจอเพราะเลือดมันเยอะมากๆนะเลือดเยอะด้วย เลือดสามพันกว่าๆเลยนะ คือถ้าอัพสุดนี่ถึงสามพันหนึ่ง สามพันสองเลยมั้ง คันนี้เกราะนะถ้าหันหน้าตรงยิงเพจล่างได้นะ แล้วก็แก้มนะแก้มบางคันมีโอกาสยิงเข้าอยู่ ถ้าอยากจะให้หนาขึ้นนะให้ทำ side scrape เอียงประมาณนี้ ก็จะได้หนาขึ้นมาอยู่นะ เยอะเลยทำให้การยิงนี่ของเขายากมากขึ้นนะ ถ้าเอียงตัวรถนิดนึง โอเค พูดพร่ำทำเพลงนะ พูดไปปุ๊บมึงก็ไม่เห็นภาพหรอก ต้องไปเล่นให้พวกมึงดูไอ้สัตว์ ไม่โดนว่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ไง มิโนทอร์แน่เลย นั่นไงมิโนทอร์ นี่ไงมิโนทอร์จริงด้วย กันกันกันเป็นล้านเลยเฮียกูกันเป็นล้านเลยเฮียกันเป็นล้านเลย ฝั่งนู้นแล้วท่านจะส้นตีนนิดนึง อืมเป็นไงกูกันกระสุนเป็นล้านเลยเฮียกันกระสุนเป็นล้าน ยิงกันเข้ามา ยิงกันเข้ามา มีแค่ไหนใส่มาให้หมดไอ้เฮีย ไงไงนี่ขนาดกูหันข้างอยู่นะเนี่ย ไฟไหม้ อ่า นี่แหละเกราะของกูมันทรงพลังไอ้เหี้ย มึงมา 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 มึงคิดว่ามึงยิงกูอ่ะ มาเถอะ มาเถอะ เพื่อนกูมากันหมดแล้วไอ้เหี้ย ยิงกันมาเลย ยิงกันมาเลย ควายเหี้ย โอ้ยสะใจจริงเว้ยฮะอ๋อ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 ฆ่ากูไม่ได้ฮะอ๋ออ๋อ ไอ้โง่เอ้ยควายไม่บอกแล้วคันนี้นี่มันอึดมากเลยนะเห็นไหมโดนรุมหลายคันยังรอดมาได้นะแล้วเพื่อนก็ดีเลยตานี้มาสนับสนุนได้ทางทันท่วงที โอ้ยมึงก็ให้ความเร็วกูหน่อยสิเฮ้ยนั่นมันเคพีซวยหัวขัด ไม่ไงเคพีซวยหัวขัดไอ้เหี้ยตายเลย กูยังไม่ได้ยิงกูยิงไปแค่สองนัดเอง มาเลย เอสี่มึงจะวัดตะกูเหรอ วัดตะกูเหรอ นี่ไงโอ้ยเหี้ยมันมันเลือกเหลือแค่นี้ห้าสี่สามสองหนึ่ง ฮะอ๋ออ๋อกูตกใจนึกว่ากระสุนแม่งหายไอ้เหี้ยคะแนนชนะก่อนไอ้สัตว์ตกใจเลยกูเหี้ยเมื่อกี้ใจกูตกไปอยู่ตะตุ่ม <laughs> นี่ไงสี่ร้อยบล็อกได้ด้วยเก่งจัดกู นี่ไงยิงกูเข้าก็ยิงกันเข้ามาเอายิงเข้าเว้ย <laughs> โอ้เจ็ดอีร้อยเกาะกลายเป็นขี้เลยเกาะกลายเป็นขี้เกาะเกาะกูเกาะกูกลายเป็นขี้เลยเฮียโอ้ยโอเคดีห้าเจ็ดตายแล้วเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย นี่ไงแจ๊ดมึงทำกูเกาะกลายเป็นขี้ไว้อะ โอ้ยอีมิวมึงก็ขยันยิงลูกทอง นี่ไงนี่ไงเอียงข้างเยอะไปนะมึง โอ้ ลูกทอง อาร์ เอ็น จี ห่วยอีกแล้ว คุย มึงดูดิเหี้ยมันดูมึงดู มึงดูแก้มกู ไอ้เหี้ยมันไม่มันไม่ยิงเลยเพจล่างเนี่ยมันยิงแต่แก้ม โอ้โหไอสัตว์มึงลูกทองอัดกูทั้งนั้นมึงดูไอ้เหี้ยพลุนหมดเลยหน้ากูเนี่ยโอ้ยกูเกลียดแบบนี้ เป็นแบบ เอช ที ที่กูเล่นแล้วกูไม่มีความสุขเลยเหี้ยตรงๆว่าแบบเนี้ย โอ้ยไปกันหมดเลยเหี้ยอ้าว เค บี แซด เจ็ดสิบ มึงอยู่กับกูแล้วจะปลอดภัย เชื่อมั่นในตัวกู แต่มึงก็รอกูหน่อยสิกูช้าไอ้เหี้ยอ่ะทำไม เค บี แซด เลือดเหลือแค่นั้นนั่นน่ะ เฮ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ยช่วยกูด้วยฮัลโหล เฮ้ยช่วยกูด้วยกูตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก Help me please help me please กูช่วยปืนกูก็เสือกมาเน่าตอนนี้อีก เฮียปืนกูตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ เออโอ้ยโอ้ยติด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 เออได้อยู่ กูยังบล็อกได้อยู่ โอ้และ L โอ ทีร้อย แอล ที มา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 มัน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 หนีไปแล้วมันหนีมันมาแล้วมันก็หนีคือเฮียอะไรมัน โคตรนัวเลยเฮียกูนี่แทงมาหาโคตรแทงไอ้เฮียกูบอกตรงเลยว่ากูแทงจริงตาเนี่ย โอ้ยเออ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 กูพ่อมึงบล็อกบล็อกเป็นล้านเลยโอ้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 ย ช่วยเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยช่วยช่วยรับรับฝั่งนี้ก่อนรับฝั่งนี้ก่อน รับฝั่งนี้ก่อน รับฝั่งนี้ก่อนรับฝั่งนี้โอ้ เฮีย แม่งกูทำได้แค่นี้เพื่อนมึงดูเยอะขนาดนี้ ไอ้เหี้ยมันเยอะขนาดนี้พ่อมึงเล่นนะไอ้สัตว์เหี้ยโคตรมั่วเลยเหี้ยเอ้ย เออหนึ่งภาษาดักอยู่เนี้ยแหละกูว่าแม่ง เล่นได้เหี้ย สวยงามคือตานี้แม่งทำหน้าที่รถถังหนักได้อย่างโอเคเหี้ยตานี้แม่งทำรถถังตานี้กูทำหน้าที่รถถังหนักได้อย่างโอเคเลยเหี้ยคือแม่งมาหมดตี้อ่ะเหี้ยแม่งเอากูแทบจะไม่ลงไงสัตว์คือกูยื้ออยู่ได้นานมาก